สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เอ่อวันนี้แม่น้องอัพ เอ่อเกี่ยวข้าวเนาะค่ะเนาะ เกี่ยวข้าว เอ่อนาแปดไร่ค่ะ รถเกี่ยวพึ่ง วางมาไอ้เกี่ยวข้าวให้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยทำวิดีโอส่งเข้าไปนะคะตอนนี้ยังถ่ายทอดสดไม่ได้เนาะก็ยังไม่ให้เราไลฟ์สด ยังไม่ให้แม่น้องอัพไลฟ์สดวันนี้ก็นี่ค่ะ เขา เขาลมเมิดค่ะพี่น้องค่ะ เขาลมได้ค่ะ วันนี้ได้เลิกงามย่ำดีแล้วค่ะเนาะเป็นวันนี้วันดี ดีที่สุดเนาะได้รถเกี่ยวเขามาเกี่ยวเขากะนอนรอรถเกี่ยวแล้วค่ะ นอนรอรถเกี่ยวเขาข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะคะ อ่าเขาหน้าคุณเหมียวดูว่ะดูน้องเขาเกิดเมิดค่ะพี่น้องนอนรอรถเกี่ยวฝนกระตกค่ะก็เลยซ่า เนาะ ทำให้เกิดการล่าช้าในการเก็บเกี่ยว อ่าฝนตกทุกวันค่ะเพิ่งหยุดเมื่อคืนค่ะพี่น้อง เพิ่งหยุดเมื่อคืน ก็ลมหนาวมาแล้วเนาะ ลมหนาวมาแล้วก็สิหมดละมั้งฝนบรรยากาศก็ดีดีค่ะพี่น้องเมืองในละท้องฟ้า เออ ดูข่าว ก็ห่วงดีอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามีน้ำค่ะ อันนี้สงสัยน้ำน้ำ ไหลมาอยู่นี่หมดเลยมันลงคลองบ่ได้เนาะค่ะ ไปเฮาเดินทางต่อเดินทางต่อเนาะ เนี่ยน้ำน้ำมันบกได้ค่ะพี่น้อง ดูว่าน้ำในเขาค่ะ บรรยากาศดีนะคะเกี่ยวกับจากด้านบนเนาะหัวหน้ามากค่ะทาง เนาะลงมาข้างล่างจะยาวมาประมาณเนี่ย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  นะถึงคลองน้ำเนาะค่ะถึงตลอดเนาะ ค่ะพี่น้อง งานส่งงานที่อยู่เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชม อ่าวิดีโอให้คุณเหมียวเนาะค่ะ ข้าวใหญ่ๆ เขามารีหนึ่งศูนย์หาเนี่ยค่ะพี่น้องมาดูอ่ะเขา ร่วงใหญ่ดีมากเลยเนาะตอนนี้ก็ราคาก็ กำลังเอ่อกระเถิบสูงขึ้นมาเนาะค่ะเพราะว่าเขาก็เริ่มแห้งราคาก็เริ่มดีแล้วค่ะพี่น้อง เนาะดูว่า ตอนซ่อนตาสะออนคือหยังเขา ตรงแน่เอ้ยเขาแม่ เออ ลงมาเต็มปุ่มเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเก็บข้าง ข้างข้างขอบคันแท่หน้านะคะคันหน้าเนาะ ก็เกี่ยวจะเก็บข้างขอบคันหน้าไปก่อน ประมาณเนี้ยยังนี้ยังมันเกี่ยวค่ะ แต่แรกๆอ่ะ เขาก็ยืนอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง บัดที่นี่ฝนตกเนาะค่ะ ฝนตกลงมากก็เลยเกิดการล่าช้าในการเก็บเกี่ยวรถเกี่ยวกับติดกับบ่ได้ไปเกี่ยวกับมีติดฝนค่ะเนาะ พ่อค้าเพิ่นก็พักซื้อนำเพราะว่าฝนตก บ่แม่นว่า ก็ซื้อได้ตลอดเนาะค่ะแต่ช่วงนี้วันนี้ก็คงจะดีแล้วค่ะฟ้าเปิดเนาะ อ่ามีแต่ลม ลมหนาวเริ่มมาแล้วค่ะพี่น้องรู้ว่า ลมหนาวเริ่มมาแล้วค่ะ คงจะบ่มาอีกแล้วค่ะฝนเนาะอย่ามาอีกเถอะเพราะว่า อ่าถ้าตกมาอีกที่นี่เข่ากรอบเลยเด้อค่ะเข่ากรอบเข่าเม็ดหักมันจะอ่าทำให้ข้าวมีเม็ดหักเนาะเพราะว่าแดดแดดออกค่ะพี่น้อง มีแสงแดดออกมาแดดเผาอ่า เอ่อ เม็ดข้าว ให้แห้งแห้งเกินไปข้าวก็มุ่นก็หักเนาะค่ะเนาะมีเม็ดหัก เม็ดข้าวหักได้ ก็ คงจะเสร็จอยู่ดอกค่ะวันนี้เนาะ เพราะว่า คนขับรถเกี่ยวมันก็ใจเย็น เกี่ยวให้หมดเลยค่ะแถวนี้เป็นหมดเลยค่ะโซนนี้ของเขา ข้างหน้าของหน้าของกระเจ้าเนาะหน้าข้างเคียงค่ะ รถดีมีคุณภาพเนาะค่ะเนาะบ่ได้ลำบากในการเก็บเกี่ยวอะไร เก็บเกี่ยวข้างคันนาเนาะคันนาเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะมา อ่า ถ่ายวิดีโอส่งงานให้พี่ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เขาล่มนี่บ่แม่นว่าจะได้หลายเด้อค่ะพี่น้อง เออ รถเกี่ยว เก็บเกี่ยวขอเกี่ยวบ่หมดเด้อค่ะแบบเวลาดึงอะค่ะ เวลาเกี่ยวเกี่ยวบ่หมดเอานั่นเห็นบ่นั่น มันจะอ่า เกี่ยวไม่หมดค่ะ กำลังวิ่งเอ่อเพื่อนบ้านกำลังวิ่งหารถเกี่ยวเซลเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าตามหารถเกี่ยวเลยค่ะ นะถึงคิวถึงคิวเขาเขาเจ้าก็อยากได้คิวเกี่ยวคือกันโอ้ยสิได้เขาราคาดีบ่เนาะเบิ่งแน่พี่น้อง นี่เขาเขาแห้งแห้งถ้าเอาไปตากขอโทษด้วยค่ะอ่า ถ้าเอาไปตากแดดอย่าเพิ่งไป สั่งมาแล้วเดี๋ยวเขามาส่งไม่ได้กิน เดี๋ยวเขามาส่ง
มารับโทรศัพท์ได้ไหม
เพื่อนที่ดีมิตรที่ดีทุกคนนะคะที่มาเอ่อ รับชมการเอ่อส่งงานค่ะวันนี้คุณ แม่น้องอัพ แม่น้องอัพมา ส่งงานกันเพื่อนๆเนาะถ่ายวิดีโอเกี่ยวข้าวของนาตัวเอง ให้เพื่อนๆดูค่ะขอบคุณเพื่อนที่ดีมิตรที่ดีทุกคนนะคะเด้อที่มา แวะชมวิดีโอ ให้แม่น้องอัพค่ะคุณเพื่อนค่ะขอบคุณมากๆค่ะ วิดีโอนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะตอนที่ข้าวเอามาเทเลยยังไม่ได้ ยังยังไม่เต็มนะคะยังไม่เต็มอุ้งค่ะขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกคน ที่มาให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจแม่น้องอัพค่ะขอบคุณมากๆจ้า เกี่ยวกับพี่น้อง เอาเขามาเท ลมแห้งค่ะ
เอา ไม่หนาบ่ได้
เอียงโต
คนหนาได้ได้ดีกว่าเขา
แม่นบ่เมื่อยเนาะ
ไปละหา
เอา ที่ได้หลายก็พวกเขา
ถ้ามันครับรถกินวันก็ โอ้แต่พันไรมันก็ได้เงินหาหมื่น โอ้แหละ แต่แล่นสองพันเนี่ยแสน